Honda City ปี 2016 ผ่อนอยู่ที่ 6,000 บาทตลอดสัญญานานสูงสุด 84 งวดนะคะ มาดูกันคันนี้นะคะ Honda City เครื่อง 1.5V ปี 2016 สภาพน้องก็คือสวยมากๆเลยจัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าด้านหน้านะคะ ไฟตาคู่หน้าเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็กระจังด้านหน้าสวยๆเลยเป็นสีโครเมียมนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ มาดูด้านข้างตัวรถนะคะยางถ้าปีต่ำเกินไปหรือว่าสึกหรอเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะนี่สวยๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวตามดนะคะ ติดอยู่ด้านข้าง กระจกของเขาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถด้วยนะคะ ในส่วนของกันสาดไม่มีมาให้ แต่ถ้าลูกค้าอยากติดเพิ่มนะคะ สามารถแจ้งพี่ๆเซลล์ได้เลยนะคะ อันนี้ติดฟรีนะคะ แล้วก็ที่จะเปิดปิดประตูของเขานะคะ ก็จะมีปุ่ม Smart Keyless ให้เรียบร้อยเลย โอ้โห อย่างสวยอะ่ะ ก็คือสีขาวสวยมากๆเลยนะคะ รถของเรานะคะผ่านการตรวจสภาพจากเจ้าหน้าที่นะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการตรวจสภาพเข้ามาตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อยเลย รับประกันได้เลยนะคะ ไม่เป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้มาอย่างแน่นอนนะคะ เรามีใบเซอร์ให้ลูกค้าดูด้วยนะคะ รับประกันได้ออกรถกับทางเราไม่มีผิดหวังแน่นอน ด้านหลังก็ยังสวยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลย มาดูห้องเก็บของด้านหลังเขานะคะ นี่ห้องเก็บของนะคะก็สามารถ วางสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บล้ออะไหล่พวกชุดแม่แรงสามารถเก็บใส่ได้นะคะยางอะไหล่ของเขานะคะ ก็สวยๆเลยสภาพก็คือแบบใหม่เอี่ยมนะคะ แล้วก็โครงสร้างของรถนะคะนี่ ก็คือแบบดีมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นสนิมด้วย ใครที่สนใจนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย ฟิล์มไลฟงไลฟ้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะครีบฉลามก็มีมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะว่า Honda City ปี 2016 เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ นี้มาดูเบาะกันก่อนอันดับแรกนะคะ มาดูเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ ถ้าเบาะฉีกขาดแบบนี้นะคะ พี่ๆขาไม่ต้องกังวลว่าเราจะไม่เปลี่ยนเบาะให้นะคะ เราหุ้มเบาะให้ใหม่นะคะ ตัวนี้สภาพก็คือแบบ สวยๆเลยที่ปรับเบาะเป็นแบบแมนนวลนะคะ มาดูคอนโซลด้านหน้าของเขาบ้าง คอนโซลด้านหน้ามีพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้เรียบร้อยเลย ตรงกลางของเขาก็เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอธรรมดานะคะ แต่ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ เชื่อมต่อบลูทูธ FM AM USB ได้เลย AUX ก็เชื่อมได้อยู่ตรงนี้นะคะลำโพงเสียงดังฟังชัด ระบบแอร์ของเขาก็เป็นแบบแมนนวลนะคะ มีที่ปรับทิศทางของแอร์ ที่ปรับความแรงของพัดลม แล้วก็ที่ปรับอุณหภูมิแอร์ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องเสียบ power outlet แล้วก็ช่องเสียบ USB มาให้อย่างละช่องนะคะพี่ๆคะบนหัวเกียร์ก็จะเป็นที่วางแก้วมาให้ 2 ช่องนี้ รถคันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้เบรกมือธรรมดานะคะ ใช้งานได้ สบายๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่แบบชอบหลงใหล รถเกียร์ออโต้นะคะ มาซื้อคันนี้ได้นะคะ มาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ Honda City ปี 2016 นะคะ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ นี่หน้าปัดของเขานะคะก็จะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นมาแบบนี้เลยสวยงามมากๆนะคะ การแสดงผลบนหน้าจอขึ้นตามปกตินะคะ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาไฟเครื่องเขาก็จะโชว์แบบนี้ รถคันนี้นะคะเรานะคะยังไม่ได้ไป เช็คนะคะ ก็คือ เขาเพิ่ง ลงจากเทรลเลอร์มานะคะเพิ่งเข้าเต็นท์ของเรานะคะ เรายังไม่ได้เอาไปเช็คนะคะ แต่ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้า เรานำไปตรวจเช็คให้ อย่างละเอียดถี่ถ้วนแน่นอนนะคะ มาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ 174,000 กว่ากิโลนะคะนี่มีนาฬิกาบอกเวลาด้วยรับประกันได้นะคะ รถของเรานะคะ ไม่มีการกรอไมล์อย่างแน่นอน พวงมาลัยก็จับถนัดมือมากๆเลย เป็นพวงมาลัยธรรมดา 3 ก้านด้วยนะคะพี่ๆค่ะ แผงประตูด้านข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นสีออกเทาๆนะคะ สลับกับสีเบจนิดนึงนี่ก็เพิ่มลวดลายเล็กๆน้อยๆนะคะ สวยงามลำโพงมีมาให้ทั้งหมด 2 ตัวเลยนะคะ อยู่ด้านข้าง มาดูนะคะเบาะด้านหลังของเขานะคะ ก็มีเข็มขัดให้ครบทุกจำนวนที่นั่งนั่งได้สะดวกสบายมากๆนะคะ เบาะใหญ่แล้วก็สะอาดสะอ้านตามากๆเลย อันนี้ก็คือเป็นรถยนต์มือสองนะคะ สภาพก็คือไม่แพ้กันกับรถมือหนึ่งเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ Honda City ปี 2016 นะคะ ราคาอยู่ที่ 368,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ นานสูงสุด 84 งวดนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ใครที่ติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตติดบูโร อันนี้คือ ไม่สามารถออกรถได้นะคะพี่ๆคะอันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนนะคะเผื่อแบบว่าสงสัยนะคะว่าติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตติดบูโร ติดคืนรถสามารถออกรถได้ไหมนะคะ ออกไม่ได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากซื้อสดก็คือสามารถออกได้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวน้ำฝนจะนำคลิปมาให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย